จิ้งจอกเฒ่า สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลำหุ้นจิ้งจอกเฒ่าสู่โหมด ต้องคลำหุ้นเลือกตัวที่ดีจริงๆสำหรับการซื้อ แล้วหาจังหวะขาย ตามความพอใจของแต่ละบุคคล เน้นสั้นถึงสั้นที่สุด ด้วยสภาพตลาดหุ้นไทยในตอนนี้ พึ่งพาตัวเองดีที่สุด นอทอีดรับเบอร์ เชิดหัวเขียว นอทอีดรับเบอร์ หรือ เอ็น อี อาร์ เชิดหัวเขียว มา สาม วันแล้ว รอบนี้ชวนติดตามทั้งกราฟหุ้น ทั้งงบปี หกสิบเจ็ด และกำไรไตรมาส สี่ทับหกสิบเจ็ด เอ เอ วี หุ้นมวลชน หุ้น เอ เอ วี นับว่าเป็นหุ้นมวลชน ไม่ใช่แบบ การก่อตัวรูปแบบของราคาหุ้น เอ เอ วี รอบนี้น่าสนใจ น่าติดตามหมอ ด้วยดูผู้ถือหุ้นใหญ่แต่ละคน ล้วนแต่เป็นคน มีเงินถุงเงินถัง ยิ่งใหญ่กันทั้งนั้น อ้าว เครือข่าย มีเงินเปล่าครับ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม